แคปเตี้ยเนี่ยเราสต็อกไว้เยอะมากประมาณ 50 กว่าคันด้วยกันนะครับจะมีไททันตัวใหม่เข้ามานะครับแต่ผมเชื่อว่าไอ้แคปเตี้ย4ประตูเตี้ยตัวใหม่เนี่ยมันยังไม่มาเลยของเหลวทั้งหมด 10 ระยะเนี่ยลูกค้าไม่ต้องเสียเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์สำหรับลูกค้าที่ซื้อเพิ่มไปทำธุรกิจเราไม่ได้มาเอาใจแค่สายนี้สายรถคันแรกที่ต้องการตกแต่งเนี่ยเราก็มีเหมือนกัน ดาวไปเลยฟรีแพ็กเกจ5 ปีดูแลถึง S Sporty ครบเซ็ตทั้งคันเลยขึ้นก็ง่ายลงก็คล่องเนี่ย มันจะนั่งประมาณนี้อันนี้ก็เอาใจสายซิ่งไปเดิมๆก็ดี แบบแต่งก็โดนพวกตู้ทึบพวกใส่คอกวิ่งเนี่ย สวัสดีครับผมบอสมิซูนะวันนี้ก็มาพบกันอย่างเช่นเคยในช่อง Will You Buy นะครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมมีรถหนึ่งรุ่นมานำเสนอนั่นคือแคปเตี้ยนะแคปเตี้ยเนี่ยเราสต็อกไว้เยอะมากประมาณ 50 กว่าคันด้วยกันนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับสต็อกล็อตนี้ล็อตสุดท้ายแล้วเพราะมันจะมีไททันตัวใหม่เข้ามาก็ฝากติดตามข่าวสารตัวใหม่ด้วยแล้วกันนะครับแต่ผมเชื่อว่าไอ้แคปเตี้ย4ประตูเตี้ยตัวใหม่เนี่ยมันยังไม่มาเลยมันจะมีตัวสูงมาก่อนนะครับทีนี้ผมขออนุญาตแนะนำโปรโมชั่นตัวนี้แล้วกันโปรโมชั่นของมันนะครับฟรีดาวน์ไปเลยแล้วก็ฟรีบำรุงรักษา 5 ปีนะครับบำรุงรักษา 5 ปีคืออะไรฟรีของเหลว 10 ระยะหรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับของเหลวทั้งหมด 10 ระยะเนี่ยลูกค้าไม่ต้องเสียเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์ตามระยะกำหนดเมื่อไหร่ที่จะต้องเปลี่ยนไม่ต้องเสียตังค์นะครับเราถ่ายให้ทันทีนะครับจะมีติดไปทุกคันเลยนะครับ ขอแจ้งราคาก่อนราคาอยู่ที่ 657,000 บาทถ้าสีขาว 650,000 บาทนะครับ เราจะมีเดิมๆอย่างเงี้ยอยู่ประมาณ 50 กว่าคันนะครับยังไม่ได้แต่งก็เหมาะสำหรับลูกค้าเนี่ยกลุ่ม ผู้รับเหมาก่อสร้างคนที่มีธุรกิจที่จะต้องใช้รถกระบะแคปเนี่ยก็เหมาะเหมือนกันแคปเตี้ยเครื่อง 2.5 นะครับ คือทุกอย่างมันครบแล้วไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงกระจกไฟฟ้าทุกอย่างมันมีมาให้แล้วล้อแม็กนะครับมันจะมีให้หมดแล้วนะเนี่ยเราสต็อก 50 กว่าคันนะครับ เดี๋ยวเราพาเดินดูสต็อกกัน แล้วเราไม่ได้มาเอาใจแค่สายนี้นะไม่ได้มาเอาใจแค่สายธุรกิจสาย ที่จะต้องเอาไปรับเหมาก่อสร้างสายแบบขับเดิมๆทำงานสำหรับลูกค้าที่ซื้อเพิ่มไปทำธุรกิจเราไม่ได้มาเอาใจแค่สายนี้ สายรถคันแรกที่ต้องการตกแต่งเนี่ยเราก็มีเหมือนกันนะ วันนี้เรามาเอาใจ2สายกันเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเราจะพามาดูกัน นี่
Get in the car. Get in the car. Get in the car.
เอาใจสายซิ่งนะครับ ชุดแต่ง S Sporty ทั้งคันนะ แคปเตี้ยสีขาวเนี่ยเดิมๆอย่างเงี้ยสำหรับลูกค้าที่จะเอาไปลุยงานลุยธุรกิจเนี่ยก็เดิมๆได้สำหรับรถคันแรกเนี่ยที่อยากได้แบบแต่งๆเนี่ย นี่เลย S Sporty ทั้งคันฟรีดาวน์ให้เหมือนกันนะวันนี้เท่านั้นฟรีดาวน์ไปเลยฟรีแพ็กเกจ5 ปีดูแลถึงใจเหมือนกันฟรีของเหลวให้10 ระยะเหมือนกัน ขับหล่อๆเท่ๆอย่างนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างชุดแต่ง S Sporty รอบคันนะครับแล้วก็จะมีแม็กขอบ18เลือกลายได้เลือกสีได้ ฝากระโปรงหน้าคาร์บอน ทำให้นะครับดู S Sporty ครบเซ็ตทั้งคันเลยนะมันมีอะไรบ้างมันมีขีบแดงมันมีสเกิร์ตมันมีที่ครอบ คิ้วโครเมียมตรงนี้มันมีแม็ก เลือกลายได้นะเนี่ยเลือกได้หมดเลยอยากได้แบบไหนมาคุยกัน ที่ครอบเสาอากาศก็มีให้สติกเกอร์ด้านข้างนี่ ไม่อยากมีเราก็เอาออกให้ได้นะ นี่ ดู มันสวยนะ แคปก็เปิดได้เปิดประตูฝั่งนี้ได้ เปิดแคปได้นะ ด้านคนขับก็กว้างขวางเหมือนกันขึ้นก็ง่ายลงก็คล่องนะครับกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ มีที่ปรับกระจกด้านข้างด้วยนะก็จะเป็นแบบไฟฟ้าไฟเปิดปิด ได้แล้วผ่านตัวนี้ได้หมดเลยนะครับพวงมาลัยก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้ผ่านพวงมาลัยแล้วสำหรับภายในเนี่ยมันก็ค่อนข้างกว้างขวางอยู่แล้วอ่ะจะนั่งกี่คนน่ะมันนั่งได้1 2 3 4 5ด้วยซ้ำอ่ะ ก็เครื่องเสียงเนี่ยก็ครบแล้วนะครับวิทยุ FM ครบแล้วมีแอร์ครบแล้วกระจกไฟฟ้าครบแล้วลำโพงคือมีครบแล้วนะครับม่านบังแดดอะไรพวกนี้มันมีครบหมดแล้วและที่สำคัญแคบเปิดได้กว้างขวางด้วยกว้างขวางแค่ไหนเดี๋ยวผมทำให้ดู สำหรับนั่งข้างหน้าใช่ป่ะนั่งข้างหน้ามันก็นั่งได้เวลาขึ้นนั่งข้างหลังเนี่ยถ้ามีเบาะแคปก็นั่งได้เนี่ย มันจะนั่งประมาณนี้ ผมก็ตัวใหญ่ระดับหนึ่งผมยังรู้สึกว่าเข่ายังไม่ติดเลย นะครับ นี่สปอยเลอร์ด้านหลังก็มีให้หมดกระบะ liner เราแถมให้ด้วยนะอันนี้ไม่ได้ใส่มาสติกเกอร์คาร์บอนข้างหลังเราก็ ติดให้นะ เห็นไหมมันจะเป็นสีดำ เป็นลายแบบ Kevlar อันนี้เราติดให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบแต่ง S Sporty แบบเต็มนะมันก็จะดูแลแบบซิ่งไปอีกแบบหนึ่งสำหรับลูกค้าคันแรกหรือซื้อเพิ่มไปขับเล่นๆหล่อๆนะอันนี้ก็เอาใจสายซิ่งไปฟรีดาวน์เหมือนกันฟรีบำรุงรักษา5 ปีเหมือนกันนะมาคุยกันหมดแล้วหมดเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่จะเอาไปวิ่งธุรกิจนะวิ่งขนส่งวิ่งรับเหมาก่อสร้างทั่วไปก็นี่แนะนำเดิมๆแบบนี้ไม่ต้องแต่งอะไรเดี๋ยวผมนำชุดแต่งตรงนี้ไปเป็นส่วนลดเพิ่มให้เดิมๆก็ดี แบบแต่งก็โดนนะ แม็กก็มาจากโรงงานให้แล้วมีไฟหน้ามีอะไรมาให้กระจกสีดำมาจากโรงงานให้แล้วกระจกไฟฟ้ามาจากโรงงานให้แล้วนะรถนี่ขนของได้เต็มที่สำหรับลูกค้าที่จะเอาไปติดตั้งอุปกรณ์พวกตู้ทึบพวกใส่คอกวิ่งเนี่ยเหมาะมากนะสำหรับคันนี้ เอาละครับวันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของท้ายคลิปแล้วนะผมก็ขอฝากช่องติดต่อและติดตามของผมไว้ข้างล่างนี้นะครับหรือสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยโทรมาหาผมก็ได้ 0888477040 นะครับหรือสแกนที่ QR Code Line ตรงนี้ก็ได้ทักมาคุยกันนะผมจะแจ้งรายละเอียดให้รถเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสต็อก50กว่าคันตรงนี้จอดไม่ถึง50กว่าคันมันจะมีกระจายสต็อกอีกหลายที่เลยนะครับเรามีรถพร้อมส่งมอบแน่นอนล็อตสุดท้ายแล้วหมดแล้วหมดเลยนะครับซื้อเพิ่มหรือซื้อใหม่ชอบแบบไหนมาคุยกันวันนี้ผมก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ